สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี รีเซ็ตเครื่องนะครับของ Motorola GP เก้าพันแปด เป็นตัวนี้นะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่องก็ไม่ยากนะครับอตอนนี้ความถี่ หน้าเครื่องนะครับช่องแรกจะเป็น หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับ ช่องที่สองจะเป็น หนึ่งหกแปด สองสองศูนย์ นะครับพอรีเซ็ตเสร็จความถี่พวกนี้มันจะหายไปนะครับ มันจะคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ ก่อนจะรีเซ็ตนะครับ ให้ท่านจดความถี่ไว้ก่อนนะครับ เมื่อรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ ค่อยนำมาบันทึกใหม่นะครับ ถ้ารีเซ็ตแล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆในเครื่องมันก็จะหายหมดนะครับ วิธีรีเซ็ตก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มรีเซ็ตพร้อมกันนะครับ กด F ครับ เพื่อจะเข้าเมนูนะครับ
Menu.
ไปเมนูที่ สามสิบห้า นะครับ กดลูกศรขึ้น
Scan. Set. Raw.
ไปเมนูที่สามสิบ
How. Mo. Set. Set.
ห้าหรือกดสามสิบห้าเลยครับ
I P O C busy. Lock.
สามสิบห้าเลยเมนูลัดครับปุ๊บ
Raw. Level. Set.
อ่า เมนูรีเซ็ตนะครับ ให้ท่านกด F หนึ่งทีครับปุ๊บ
Enter.
อ่า เสร็จแล้วให้กด F หนึ่งทีครับ ยืนยันการรีเซ็ตเครื่องครับปุ๊บ
Enter.
อ่า เป็นเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ อ่า คืนค่าโรงงานเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกอย่างก็คือล้างเครื่องหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับออกมาใหม่ๆนะครับ เครื่องออกมาใหม่ๆนะครับอ่ะครับ แนะนำนะครับอย่าไปรีเซ็ตเครื่องบ่อยๆนะครับ มันจะมีผลกับ ซี พี ยู นะครับอ่านะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ